สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้คุณครูพี่ตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยผู้นำพอเพียงในกิจกรรมความพอประมาณถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนเด็กดีมีเหตุผล
มะลิ วันนี้จะไปห้างสรรพสินค้า แม่จะมาซื้อของกินและของใช้เข้าบ้าน ไม่ซื้อของเล่นนะคะ
มะลิไม่ซื้อของเล่นค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราของเล่นเยอะแล้วนะลูก
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อของส่วนตัวทางโน้นก่อนนะ
จ้า มะลิช่วยแม่ซื้อของหน่อยนะ เริ่มที่เนื้อหมูก่อน มะลิถือถุงให้หน่อยค่ะ เรียบร้อย เก่งมากลูก ต่อไปก็มะนาว มะลิช่วยเลือกมะนาวลูกใหญ่ๆให้แม่หน่อยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มะลิหยิบใส่ถุงเลย เอา10ลูกนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ หนูช่วยแม่ได้เยอะเลย
มะลิจะเอาอันนี้ค่ะ
อ้าว เราตกลงกันแล้วนะว่าจะไม่ซื้อของเล่น
ไม่ตกลงค่ะมะลิจะเอาอันนี้
มะลิพูดเบาๆ เสียงดังรบกวนคนอื่นเขา
มะลิจะเอาอันนี้จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้
มะลิ แม่บอกว่าไม่ซื้อของเล่นไง ที่บ้านมีเยอะแล้ว
ของเล่นมันพังแล้วมะลิจะเอาอันนี้
แค่ชิ้นเดียวนะ
มะลิ มะลิมากับพ่อก่อนค่ะ ไป คุณไปซื้อของต่อเถอะ ไหนบอกพ่อสิ หนูร้องไห้ทำไม
ก็หนูอยากได้ของเล่นนะคะ
พ่อรู้ว่าหนูชอบมันมาก
อือหือ
หนูโกรธคุณแม่ที่ไม่ซื้อให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนบอกคุณพ่อสิทำไมหนูถึงอยากได้ของเล่นชิ้นนี้หืม
หนูอยากเล่นทำกับข้าว แต่คุณแม่ไม่ให้เอากระทะในครัวไปเล่นค่ะ
อ๋อ แล้วหนูได้บอกคุณแม่ไหม
ไม่ค่ะ
คราวหลังหนูต้องบอกนะ คุณแม่จะได้เข้าใจ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้หนูสัญญากับคุณแม่ว่าจะไม่ซื้อของเล่น จำได้ใช่ไหมคะลูก
อือหือ
มะลิไม่ซื้อของเล่นใช่ไหมคะ
อือหือ
มะลิรู้ไหมทำไมแม่ไม่ซื้อของเล่นให้
ที่บ้านเรามีของเล่นเยอะแล้วค่ะ
ใช่ลูก คุณแม่เขาก็เลยไม่อยากให้มะลิซื้อเพิ่มอีกไงคะ เราต้องช่วยกันประหยัดเงินนะลูก อะไรที่ไม่จำเป็นต้องซื้อ อย่างของเล่นมะลิก็มีเยอะแล้ว เล่นของเล่นที่บ้านไปก่อน ไว้ถ้าวันเกิดมะลิอยากได้อะไร ค่อยคุยกันอีกที ดีไหมคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่หนูส่งเสียงดังใส่คุณแม่ คุณแม่จะรู้สึกยังไงนะ
เสียใจค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมะลิควรจะทำยังไงดี
ไปขอโทษค่ะ
มะลิน่ารักมากลูก ไป เราไปขอโทษคุณแม่กันนะคะ สอนลูกให้มีเหตุผล โต้แย้ง แต่ไม่โต้เถียง เขาจะเป็นเด็กที่คิดเป็น และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้
เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทำกิจกรรมใบงานส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย